สวัสดีค่ะดีออน ชาแนล ค่ะ วันนี้ดีออนก็พามาดูรถเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวข้าวจัสมินนะคะ เป็นข้าวนาปรังค่ะ ข้าวนาปรังแปลงนี้7ไร่นะคะ เต็มไปแล้วอุ้มหนึ่งนะคะ ไปเทมาแล้วนะคะ อันนี้กำลังจะเต็มอุ้มที่2ค่ะ ถ้าเป็นทุกปี7ไร่นาแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ2อุ้มครึ่ง3อุ้มโดยประมาณนะคะ เพราะว่าจะได้ประมาณ7ตันนะคะ แต่ปีนี้ไม่น่าถึงนะคะ เพราะว่า ปีนี้หญ้าเยอะนิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าน่าจะได้ประมาณสัก6ตันน่าจะถึงนะคะ กับนา7ไร่ ไม่แน่อาจจะถึง7ตันก็ได้ เพราะว่า รถเกี่ยวอันนี้ก็ประมาณ อุ้มหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ2ตัน7นะคะ เป็นรถเกี่ยวอุ้มใหญ่อยู่นะคะ อุ้มที่2ก็ดูค่ะ เต็มเรียบร้อยค่ะแต่ก็ข้าวยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกนิดหน่อย 2อุ้มนี้ก็เกือบ6ตันแล้วค่ะ 5ตันกว่าเนาะ น่าจะได้6ตันน่าจะได้ค่ะ เพราะว่ายังมีข้าวยังเกี่ยวไม่หมดนะคะ ก็เกี่ยวรอบนี้แล้วก็จะ ไปน่าจะต้องไปเทก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บให้หมดอีกทีนึงนะคะ รถรอใส่ข้าวก็อยู่ตรงโน้นนะคะ พยายามจะเกลี่ยให้ใส่ให้หมดทีเดียวนะคะ แต่ไม่น่าหมด น่าจะต้องได้เทก่อนนะคะ ดูค่ะ ข้าวเต็มอุ้มแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววิ่งกลับรอบนี้ก็น่าจะต้องได้เทข้าวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะ ลมมาแล้วค่ะ <laughs> ลมแรงเดี๋ยวจะเสียงดังนะคะ